โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ livecaster กันอีกเช่นเคยวันนี้ก็กับ Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ Alpha Build สอง นะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็น Alpha Build อันที่สองนะครับผมที่เขา อ่า แก้บั๊กให้แล้วนะครับผม อ่า ก็อันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ zombiecraftpvp นะครับผม อ่า นี่คืออะไรเนี่ย Tap to Clean Box to Clean Basic Kit เขาบอกให้กด โอเค ได้เลยอู้ Inventory in Inventory โอเคเลย โอเคครับ ได้มาแล้วครับ อ่า มีอันนี้ โอเค ครับ เฮ้ย มี เอ้า เซิร์ฟเวอร์ restart start หาพระแสงเลเซอร์เหรอ ตัวเอ๋ยเซิร์ฟเวอร์ restart อ้าว แล้วดันเข้าได้เฉย เออ ดี ดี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 ออก ดีออกนะครับ แหลกมากครับคุณผู้ชม ดูสภาพเลยครับ อาจจะผมเข้าได้ละเข้าได้ละโอ้โห แหลกมากครับคุณผู้ชม แหลกมากครับ แหลกมากครับ แหลกมากเลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้ในสปตอนนี้ spawn คนเยอะมากครับผม โอ้โห ตอนนี้ spawn คนเยอะมากครับ แหลกมากๆเลยครับ โอเคครับ ในเมื่อเซิร์ฟนี้ โอเคครับ ในเมื่อเซิร์ฟเวอร์นี้มันเป็น zombiecraftpvp เพราะฉะนั้นเราจะไปที่นี่ เรามาดูกันว่านี่คืออะไร อืม มี parkour ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อ๋อ มี อ๋อ parkour ใหม่ล่าสุด โอเค เราเข้าไป อ่า นี่คือ parkour อันใหม่ล่าสุดนะครับผม อ่า เห็นเขาบอกกันมา นี่ครับผม มีคนอยู่หนึ่งคนครับผม มีคนอยู่กันอยู่ประมาณสองคนนะครับแหลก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  แหลก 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 แหลกมาก แหลกมาก ระวังเซิร์ฟ restart นะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณจะหลุดนะครับผม ถ้าเกิดคุณอยู่ในที่ เออเยอะ เยอะๆนะครับผม อันนี้น่าจะเป็น parkour อันใหม่นะครับผม น่าจะเหมือนกันนะครับผม คือคุณอย่าหวังเลยครับ คือมันสามคือมันสามารถทะลุตัวได้นะครับผม คุณอย่าหวังนะผมว่ามันจะผ่านไปได้ง่ายๆนะครับ เฮ้ยจะ โอเคดูแล้วครับว่ามันต้องทำยังไงนะผม parkour เหมือนจะกินนิ่ม เหมือนจะกินนิ่มนะครับคุณผู้ชม เหมือนจะกินนิ่ม นี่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 มานี่มานี่มานี่อ่านี่มานี่แหละขึ้นได้เลย โอ้สามารถ spawn world ได้ครับผมมา เขาบอกว่าเป็นเซิร์ฟ New Community ด้วยนะครับผมมา เราไม่ ไม่โอ้โหเลือดลด ลดเยอะมากครับ เฮ้ยจะปึ๊ดจะ จะปั๊บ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  เอ้า โอ้คุณผู้ชม แหลกมากครับ แหลกกิมกิมครับเอ้ยอะไรเฮ้ยอะไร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 นี้ไม่ไรอู้ อันนี้ไม่ไรไม่มี กล่องเล็กๆนะกล่องเล็กๆไม่มีโอเคผ่าน จะปั๊บปั๊บ เอ้า คือแบบ อยู่ดีคือแบบ คือแบบมึงจะแหลกก็แหลกนะ น่าครับแบบนี้ครับคือแบบมึงจะแหลกก็แหลกเลยนะครับผม น่ะ อะไรวะหลุด หลุดแล้วคุณผู้ชม อะไรฟะ อะไรฟะ โอ้ย เขาบอกว่ารอหนึ่งนาทีใช่ไหม โอเค คือต้องขอบอกก่อนนะครับว่ามันแหลกมากครับผม แหลกมากๆเลยครับผมณจุดนี้ เฮ้ยเอาให้มันเข้าได้สิ ขอบหนึ่งครับขออนุญาตปิดแล้วเข้าใหม่นะครับผม ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนว่าผมต้องปิดอะไรบ้างโอเค อ่าปิดอันนี้ไปปิดอันนี้ไปแล้วก็ปึ๊บ โอเคขออนุญาตปิดแล้วเปิดใหม่นะครับผม สักครู่ โอ้ย อย่าโทษผมนะครับต้องไปโทษเซิร์ฟนะครับผม เอิ่ม อ้าว เฮ้ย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  เฮ้ยมึงมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวสัตว์เอาบอตายเลย กดผิดนะครับ โอเคครับซอมบี้ครับเปิดแล้วครับ โอเคครับมาแล้วครับ อย่าเพิ่งมาแหลกตอนนี้อย่าขอร้องอย่าเพิ่งมาแหลกตอนนี้ แหลกอะ หนึ่งสองสามสี่ แหลก แหลกมากครับวันนี้ เขาบอกว่า World Arena ครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปกัน อ้าว เฮ้ย ทำไมบั๊ก บั๊ก แป๊บหนึ่งครับ มันบั๊กครับ เอ้า เฮ้ย แล้วไปไงอะ อ้าว เล่นอย่างนี้เลยเหรอ New Game Server ครับผม เขาบอกมา อย่างนี้ครับผม มาดูอันแรกครับผม อ่า Survivor ครับผม เป็นเอาชีวิตรอด โอเค อันนี้เราไม่ว่ากัน อันนี้คือ เฮ้ย ซอมบี้เหรอ เข้าอันนี้ไปเหรอ ยังไม่เข้าครับ พี วี พี Lobby ครับ อ๋อ มีอยู่ นะผม อ๋อ คือเรา แล้วแต่เลยครับผม อ๋อ ต้องกดปุ่มข้างล่างนี้ ปะโถ อ๋อ เอ้ย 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 อะไร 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 New Arena อ๋อ อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นแบบ อ่า ยังไงอะ อะไรวะ เดี๋ยว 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 ลืม อ่า ล็อบบี้ อ่า เฮ้ย นี่คือ เฮ้ย นี่เราวาร์ปอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย มีคนอยู่ใกล้ๆแถวนี้ เฮ้ย นี่คืออะไร เฮ้ย ไอ้ชิดตีเดี๋ยว แหลก โอ้ย แหลก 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 แหลกครับ โอ้แหลกมากครับคุณผู้ชมตอนนี้แหลกมากครับ พี่ลินอยู่ไหน อยู่นี่เอง บอกแล้วว่ามันแหลก แหลก แหลกมาก แหลกจะหลุดเลยก็ว่า เอ้ย ซอมบี้ เฮ้ย อันนี้คืออะไร เอ เอฟ เค โซน อ๋อ มีโซน เอ เอฟ เค ด้วย โอเคเลย อ่า มี TeamSpeak ด้วย อย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็สบายสิครับ นี่มีลูกซอมบี้อย่างนี้แน่นอน สุดๆเลย สุดๆเลย คือตอนนี้แหลกมากครับผม โอ้โห โอ้โห แล้วดูครับ ค่อยๆขยับกันมา โอ้โห กระดึบ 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 กระดึบเลย โอ้โห
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รับชมข่าวกีฬาช่วงนี้กับผมจิรายุจับบางนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ความพร้อมก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เบอร์ลี่ก็เตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ
โหเรียกแหลกอ่ะ
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้ครับเบอร์ลี่เตรียมเปิดสนามเทิร์ฟมัว
ผมอยู่ที่หุ่นซอมบี้นะ โอ้โอ้แหลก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 อือ
ของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ โดยเบอร์ลี่ของชอนไดซ์จะไม่มีแมทธิวเทเลอร์
อือหือ
ดีนมาร์นี่
อือหืออย่างแหลกอะครับคุณผู้ชม
ขณะที่แพทริกคูเวิร์สกองกลางที่
คิดดูครับ แหลกมากครับ
สโมสรเอเวอร์
โอเคตอนนี้รอดแล้ว
ได้ลุ้นประเดิมสนามนะครับ
แต่มันก็ยังไม่รอดเสมอไปนะ
คุมด้านหลังกับ
เพราะว่าอะไร
กลาง
มันยังแหลกกันอยู่เลย
เดวิดโจ
นะผมเดี๋ยวเราจะไปอ่าโวลที่
ไปดูกันที่ทีมเยือนอาร์เซนอล
โวลที่สองแล้วกันนะครับ
ของอาร์เซนเวนเกอร์เกมนี้จะไม่มีอเล็กซ์ ออกเลดแชมเบอร์เลนที่มีอาการบาดเจ็บครับขณะที่แจ็คกีเชียมาติโอเดบูชีอาบูดิยาบีและมิเกลอัลเตต้ามีลุ้นลงสนามครับหลังหายจากอาการบาดเจ็บแล้วด้านวอยเชคเชสนี่และรองกอสเอลนี่ยังต้องรอทดสอบความฟิตครับ
ข้างใน ข้างใน ข้างในนี้ไอ
นี่ มีลุ้นลงสนามครับโดยแคร์แมนเชสเตอร์จะคุมแนวรับ
นี่ ผมอยู่ตรงหน้าเนี้ย
รองกอสเอลนี่ครับ
ตีแม่มเลย
คริสโตเปแผงรุกครับนำโดยเมซุตโอซิลกับอเล็กซิสซานเชสเล่นประสานงานกับโอลิเวียชิรูที่เป็นกองหน้าตัวเป้าครับคู่นี้แข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยครับ
แหลกอ่ะพี่ แหลกเลยครับพี่ขา
โปรแกรมคู่อื่นนะครับคู่ที่แข่งขันตั้งแต่เวลา
โอเค
สิบแปดนาฬิกาห้านาทีนะครับสวอนซีตามหลังเอเวอร์ตันอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้ถึงนาทีที่ห้าสิบแล้วนะครับส่วนเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับมีทั้งหมดห้าคู่ครับเวสต์บรอมวิชพบเลสเตอร์ซิตี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบสโต๊กซิตี้ซันเดอร์แลนด์พบคริสตัลพาเลซ
เรามา ที่พากัวอันที่สองนะครับผม ยอมรับเลยว่ามี ยอมรับเลยว่ามันคันมากครับผม คันนะครับ
สโตพบแอสตันวิลล่าและเซาแธมป์ตันพบกับฮัลซิตี้ครับ
ไม่ไม่ใช่แล้ว โอ้โห ลาวา
ต่อที่ความคืบหน้าอาการป่วยของโค้ชแท็กอัตพลบุษปาคมนะครับแพทย์ก็ระบุว่าอาการของโค้ชแท็กเฮดโค้ชทีมตำรวจนะครับที่ติดเชื้อในกระแสเลือดและปอดมีอาการตอบสนองที่ดีต่อการรักษาครับโดยสั่งห้ามวิ่งครับเพื่อป้องกัน
จะปั๊บปั๊บ เฮ้ย โอ้ย คือแบบ คือมึงจะแหลกก็แหลกอะ
ครับ
อ้าว ผมกลับ อ้าว กลับสปาวเลย
สุภธรจันทรกุลรองผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจโรงพยาบาลพระรามเก้าเปิดเผยถึงความคืบหน้าอาการป่วยของโค้ชแท็กอัตพลปุษปาคมหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเพื่อนตำรวจที่เข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระรามเก้าด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดและปอดเป็นวันที่สองครับหลังย้ายมาจากโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
คืออันไหนอันนั้นเลยครับผม โอเคเดี๋ยวมาอีกรอบนึง แหลก เนี่ยทำไมผมจะกดไม่ได้ อ้าว อ๋อ ไม่ใช่
จากการวินิจฉัยล่าสุดของทีมแพทย์ที่ทำการรักษาโค้ชแท็ นะครับระบุว่าคนไข้มีการตอบสนองที่ดีต่อการรักษามากกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาสภาพร่างกายอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจครับอย่างไรก็ตามครับแพทย์ยังสั่งให้งดเยี่ยมอย่างเด็ดขาดเพื่อป้องกันการติดเชื้อหรือเกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ
รู้ละทำไม ที่ไป ตบ คนอื่น มัน เลย
และอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
กด ไม่ได้
ส่วนช่วงนี้ครับเราไปติดตามความเคลื่อนไหวของแวดวงเทนนิสทั่วทุกมุมโลกกันต่อครับ
โอเค เรามาอันนี้หน่อยดีกว่า จิ๊บ
เทนนิส เอ ที พี ทัวร์ ยูเอส
โอ้ย
Men's Clay Court Championship ที่ฮุสตัน
คือมันจะแหลกก็แหลกเลยครับผม
ชายเดี่ยวรอบแปดคนสุดท้ายเควินแอนเดอร์สันมือห้าของรายการ
รู้ว่าข้างหลังแต่มันแหลก
เอาชนะเจเรมี่ชาร์ดี้มือเจ็ดของรายการจากฝรั่งเศสไปสองต่อหนึ่ง
เดี๋ยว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 
เจ็ดต่อห้า หกต่อเจ็ดไทเบรกหกต่อแปดและหกต่อหกไทเบรกเจ็ดต่อสาม
เดี๋ยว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 กันเดี๋ยวกันแป๊บนึงแป๊บนึง มันเป็นลาวาหมด
เข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับแจ็ค
โอเค
จากสหรัฐอเมริกาครับ
อ๋อจัดจัด อ๋ออ๋ออ๋อ
อีกคู่ครับมาโนโลเวลาสโกมือหกของรายการจากสเปน
คือมันจะแหลกก็แหลกนะมันไม่มันไม่มันมันไม่ real time นะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ real time
หวดเอาชนะเทมูลาสเซบาสวิลลี่จากรัสเซียไปได้สองเซตรวดหกต่อสองและหกต่อสามผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับแซมเคิร์บี้
แล้วมันถึง parkour ไหนเนี่ย โอ้โหมันถึง parkour เก้าเลยอะ เอ๊ะ อันนี้คือ
มือแปดของรายการจากสหรัฐนะ ครับที่พลิกเอาชนะเฟลิเซียโนโลเปส
go back to the spawn อ๋อสามารถ spawn ได้
มือหนึ่งของรายการจากสเปนไปได้สองเซตรวดครับหกต่อสี่และหกต่อหนึ่ง
คือต้องขอบอกก่อนนะว่ามันแหลกนะครับ
จากนั้นไปต่อกันที่เทนนิส ดับเบิลยู ที เอ ทัวร์ครับแฟมิลี่เซอร์เคิลครับที่ชาร์ลตันสหรัฐอเมริกาประเภทหญิงเดี่ยวรอบแปดคนสุดท้ายครับแอนเดรียเพโตรวิชมือสามของรายการจากเยอรมนีหวดเอาชนะแดนกาโควานิชจากมอนเตเนโกรไปได้สองต่อหนึ่งเซตครับสองต่อหก
ตอนนี้เหมือนจะมาเล่น parkour อันที่สองกันเยอะด้วยนะครับผมรู้สึกมี ผมรู้สึก เฮ้ย
หกต่อสามและหกต่อหนึ่งผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับแองเจลิกแคเบอร์มือห้าของรายการจากเยอรมนีครับหวดเอาชนะเอริน่าคาเรียเบกู
เฮ้ยอัด ตั้งบ้าน
มือสิบสามของรายการจากโรมาเนียไปสองเซตรวดครับหกต่อหกไทเบรกเจ็ดต่อสามและเจ็ดต่อหกไทเบรก
ตกครับ อืมเคสอาชีพอยู่ อาชีพอยู่อ่ะจะไปว่างได้ไง
ปิดท้ายกันที่เทนนิสกันบ้างนะครับเทนนิสช้างแชมเปี้ยนชิพสองพันห้าครั้งที่หนึ่งที่สนามเทนนิสสโมสรสปอร์ตสตาร์มีนบุรี
โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักคลิปแค่นี้ก่อนแหลกมากครับผม ก็ถ้าเกิด ถ้าเกิด ใครที่อยากจะมาเล่นนะครับผมแหลกๆอย่างนี้นะผม
ประเภทหญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศครับพัชรินชีพชาญเดชมืออันดับหนึ่งของรายการจากขอนแก่น
ถ้าคุณไม่เชื่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พีพอดชื่อเซิร์ฟไว้ด้านล่าง description นะครับผม
สีขาวชมพู ไปพบกับชมพู่นุชเจนจาเขตมือวางอันดับสิบหกจากนนทบุรีครับ
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับผม
ผลปรากฏว่าพัชรินที่มือเหนือกว่าเอาชนะไปได้แบบเยือกเย็นสองเซตรวด
เสียใจกับความแหลกนะครับผม เจอปืนครับ
ต่อหนึ่งและหกต่อสามคว้าชัย
บ๊ายบาย